แล้วหินสามก้อนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ หินสามก้อนกาลภูมิ ไม่รู้จักเคยได้ยินไหม หน้าสามร้อยหก ข้อสิบห้าครับเด็กๆเรามาดูสิ่งที่โจทย์ให้เนาะ sec เซตา sec เซตาเนาะ แล้วก็บวก tan เซตา เท่ากับสาม นี่นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ sec เซตาบวก tan เซตาเท่ากับสาม แล้วนะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าแล้ว sec เซตาลบ tan เซตาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ sec เซตา ลบ tan เซตามีค่าเท่าไหร่ นี้ คือสิ่งที่โจทย์ถาม หลายคนก็พยายามนะครับโอ้ฉันจะทำยังไงดี ให้เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเนี่ยเป็นลบให้ได้ นะครับฉันจะทำยังไงดี บางคนก็พยายามเปลี่ยน sec เป็น cos sec เป็นส่วน cos นะครับ บางคนก็พยายามเปลี่ยน tan เนี่ยเป็น sec เป็นส่วน cot ปรากฏว่าไม่ได้นะครับน้องไม่ได้ นะครับไม่ได้ นะครับอ่าข้อนี้จะทำยังไง ข้อนี้เนี่ยเรากำลังเรียนเรื่องอะไรเนี่ยหัวข้อเนี่ยสองข้อผ่านไปเรากำลังเรียนเรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณครับน้องๆครับ เรากำลังเรียนเรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณครับน้องๆครับ น้องๆครับ เอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ยมันมีสามสูตรที่เราเรียนในม สาม นะครับมันมีสูตรอยู่ก็คือสูตรที่สองครับน้องครับที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ sec กับ tan มันเกี่ยวข้อง sec กับ tan มีอยู่สูตรเดียวครับน้องๆครับเราไปดูสูตรนั้นด้วยกันเถอะว่ามันคืออะไร จากสูตรที่สองที่แบงค์บอกก็คือหนึ่งบวก tan กำลังสองเซตา เท่ากับอะไรนะ sec กำลังสองเซตา เฮ้ยพี่แบงค์ พี่แบงค์ครับเดี๋ยวถ้าย้าย tan ไปทางขวา อ๋อ มันจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ sec กับ tan โอ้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 อืออือ นี่คือนี่คือสูตรที่สอง ย้ายข้างไปทางขวาครับกลายเป็นหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองเซตา จากเดิมไม่เขียนเครื่องหมายคือบวกเออโทษทีเขียนคือบวกใช่ไหมย้ายไปทางขวาเป็นลบแทน เขาคือใครครับเขาคือใครเนาะ เขาคือ เขาคือผลต่างกำลังสองครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตามมาหาเราอีกแล้วรอบที่สามของวันนี้หน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้า บวกหลังโอ้ ฮี ฮีฮีฮีเจอแล้ว เจอแล้วนี่ความสัมพันธ์ว่าเซกเซตา ลบแทนเซตาไปคูณกับเซกเซตาบวกแทนเซตาคูณกันแล้วต้องได้หนึ่งแต่ข้อนี้โจทย์บอกว่าเซกเซตาบวกแทนเซตามีค่าเท่าไหร่ครับ เซกเซตาบวกแทนเซตามีค่าเท่ากับสามอ๋อพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ก็เปลี่ยนไอ้เซกเซตาบวกแทนเซตาเนี่ยเป็นเลขสามไงครับแล้วเดี๋ยว สีแดงคือสิ่งที่โจทย์ต้องการ พี่แบงค์ก็จะหาได้ สีแดงคือสิ่งที่โจทย์ต้องการพี่แบงค์ก็จะหาได้เก่งมากครับน้อง มีแค่นี้ก่อน ขั้นตอนต่อไปครับแทนค่าสีม่วงด้วยเลขสามครับเป็นหนึ่ง เท่ากับเซกเซตา ลบแทนเซตา แล้วก็คูณด้วยเลขสีม่วงคือเลขสาม ย้ายสามไปทางซ้ายไป เศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับเซกเซตา ลบแทนเซตาคำตอบข้อนี้คือเศษหนึ่งส่วนสามเช่นกันนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับเซกเซตาลบแทนเซตาสมบัติสมมาตรเป็นเซกเซตาลบแทนเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสามครับจบครับ จบแล้ว นี่คือคำตอบข้อสิบห้า อ่าเรามาดูข้อที่สิบนะครับ มุมยกขึ้น ของยอดเจดีย์องค์หนึ่งเป็นสามสิบองศาเมื่อเดินเข้าใกล้เจดีย์อีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับมุมยกขึ้นของยอดเจดีย์จะเป็นหกสิบองศานะครับเจดีย์สูงกี่เมตร นะครับ อ่า ข้อสิบวาดรูปหน่อยครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับอยู่ไกลนิดนึง อยู่ไกลนิดนึงนะครับ เรามองไปที่ยอดเจดีย์นะครับ จะต้องทำมุมเงยสามสิบองศา ตรงนี้ครับสามสิบองศา ฉากที่สองนะครับเดินเข้ามาใกล้อีกหนึ่งร้อยเมตร ฉากที่สองนะครับเดินเข้ามาใกล้หนึ่งร้อยเมตรเดินเข้าใกล้เจดีย์หนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะเกิดตรงนี้ขึ้นนะครับ เดินตรงนี้ครับหนึ่งร้อยเมตร ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยเมตร ปรากฏว่าครั้งนี้นะครับมอง ยอดเจดีย์นะครับด้วยมุมหกสิบองศา ตรงนี้ครับหกสิบองศา เขาถามว่าเจดีย์สูงกี่เมตรนะครับ น้องๆครับนี่คือความสูงของเจดีย์นะครับในระยะตั้งฉาก อ่า น้องๆครับ หลักการทำข้อนี้นะครับ พี่แบงค์ขอสมมุติให้ เจดีย์นะครับสูง x เมตร เจดีย์สูง x เมตรนะครับ ได้ชิดเรื่องตรีโกณเรียงครับสามคน อย่างนะ เช่นนี้เนี่ย เช่นนี้นะครับ เราก็สมมุติ ตรงนี้แล้วนะ เช่นนี้นะครับดูต่อนะ ข้อนี้เนี่ยพี่แบงค์สมมุติให้จากจุดกลางของ เจ ดี เนี่ยนะครับจนถึงระยะตอนที่สองเนี่ยเป็น y ถูกต้องครับน้องเดี๋ยวน้องจะเจอสองตัวแปรครับ พอไหม อ่าน้องมาดูนะครับพี่แบงค์ขอให้น้องดูมุมหกสิบก่อนนะครับ ให้น้องตอบว่าข้ามฉากหรือชิดนะครับ หกสิบตรงนี้อะไรครับข้ามอันนี้อะไรครับชิดข้ามชิดคืออะไรครับแทน ความสัมพันธ์แรกนะครับออกมาก็จะเป็นแทนของ หกสิบนะครับ จะเท่ากับข้ามก็คือ x ชิดก็คือ y แต่น้องๆครับแทนของหกสิบเท่าไหร่ครับนิ้วนางครับแทนคือรูทซ้ายหารด้วยรูทขวา รูทสามหารด้วยรูทหนึ่งได้รูทสาม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นรูทสามเท่ากับ x ส่วน y นะครับ พี่แบงค์ย้าย y ไปคูณรูทสามนะครับมันก็จะกลายเป็น x เท่าอะไรครับ รูทสาม y พี่แบงค์ขอเรียกสมการนี้ว่าสมการที่หนึ่ง เขียนแค่นี้ก่อนนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ที่แบงค์ได้แล้วว่า x เท่ากับรูทสาม y เช่นนี้นะครับพี่แบงค์ขอให้น้องดูมุมสามสิบองศานะครับ เลขหนึ่งร้อยเนี่ยนะ ยังไม่ใช่ด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่นะครับ y นี่ก็เหมือนกันยังไม่ใช่ด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่นะครับ รูปด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับสามสิบองศานั้นต้องเป็น y บวกหนึ่งร้อยน้องๆครับทั้งหมดเนี่ยเป็น y บวกหนึ่งร้อยครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น y บวกหนึ่งร้อยครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะตั้งอัตราส่วนตรีโกณมิติ นะครับของมุมสามสิบองศาอีกหนึ่งสมการนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสองตัวแปรสองสมการ พร้อมนะครับสนใจมุมสามสิบนะครับพี่แบงค์ถามว่า x นี่คืออะไรครับ x นี่คืออะไรข้ามฉากหรือชิดครับ ข้ามเก่งมากครับ พี่แบงค์ถามว่าชิดของสามสิบนี้คืออะไรครับ y บวกหนึ่งร้อยเอาใหม่ครับชิดของสามสิบนี้คืออะไรครับ y บวกหนึ่งร้อยดีมากครับน้องครับชิดของสามสิบคือ y บวกหนึ่งร้อยพี่แบงค์ก็ตั้งอัตราส่วนตรีโกณมิติ ข้ามชิดคือแทน แสดงว่าข้อนี้แทนของมุมสามสิบองศาเนี่ย ก็จะต้องเท่ากับข้ามก็คือ x ชิดก็คือ y บวกด้วยอะไรครับ ชิดก็คือ y บวกด้วยหนึ่งร้อย ทำความเข้าใจนะครับ น้องๆครับแต่พี่แบงค์ให้น้องจำแทนสามสิบแล้วนะครับแทนสามสิบนิ้วชี้นะครับแทนคือรูทซ้ายหารด้วยรูทขวานะครับ แทนสามสิบรูทซ้ายหารด้วยรูทขวาซ้ายมีหนึ่งนิ้วรูทหนึ่งหารด้วยอะไรครับรูทสาม รูทหนึ่งหารด้วยรูทสามรูทหนึ่งคืออะไรครับหนึ่ง หารด้วยรูทสาม เท่ากับ x ส่วน y บวกหนึ่งร้อย พี่แบงค์ขอเรียกสมการนี้ว่าสมการที่สองนะครับ ตอนนี้พี่แบงค์ดีใจมากเลยนะครับที่เจอสองตัวแปรแล้วก็เจอสองสมการแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการแก้ระบบสมการนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการแก้ระบบสมการนะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะแทน x เนี่ยเท่ากับ root สาม y ลงไปในสมการที่สองนะครับเพื่อทำให้สมการที่สองเนี่ยเหลือแต่ตัวแปร y เอาใหม่นะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะแทน x เท่ากับ root สาม y เนี่ยลงไปในสมการที่สองนะครับเพื่อทำให้สมการที่สองเหลือแต่ตัวแปร y เป็นตัวนะครับแทน x เท่ากับ root สาม y แทน x เท่ากับ root สาม y ลงในสมการที่สอง จะได้เศษหนึ่งส่วน root สามนะครับ เท่ากับ x ก็คือ root สาม y ส่วนด้วย y บวกหนึ่งร้อยนะครับ ทำความเข้าใจคูณไขว้ครับคูณไขว้ y บวกหนึ่งร้อยคูณหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาเป็น y บวกหนึ่งร้อย กลายเป็นเท่ากับ root สามคูณกับ root สาม y พี่แบงค์ก็บอกน้องว่า root สามคูณ root สามมันได้อะไรครับสามใช่ไหม ย้าย y ไปทางขวาเป็นลบ y สาม y ลบ y ได้กี่ y ครับ สอง y หนึ่งร้อยเท่ากับ สอง y แสดงว่า y เท่ากับอะไรครับ y เท่าอะไรครับเด็กๆ y เท่าอะไรครับเด็กๆ y เท่าอะไรครับเด็กๆห้าสิบเก่งมากครับเด็กๆได้คำตอบนะครับ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการหาความสูงของ เจ ดี หรือหาค่า x นั่นเอง แต่เรารู้แล้วครับว่า x ของเรามีค่าเป็นรูทสามคูณ y แล้วเรารู้ y แล้วครับ คำตอบข้อนี้ขอตอบด้านล่างตรงนี้นะครับเขียนว่าเพราะฉะนั้น เจ ดี สูง เพราะฉะนั้นนะครับ เจ ดี สูง นะครับ x เท่ากับ รูท สาม y นะครับ รูท สาม y ซึ่งเท่ากับ รูท สาม คูณกับห้าสิบ คำตอบข้อนี้คือห้าสิบรูทสาม เจ ดี สูงห้าสิบรูทสามเมตรครับ แต่ข้อนี้นะครับกำหนดให้รูทสามประมาณเท่าไหร่ครับข้อนี้เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ถูกไหมครับพี่แบงค์จึงเอาห้าสิบไปคูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง แล้วก็ตอบ ใครเสร็จแล้วอ่านโจทย์ข้อสิบเอ็ดนะครับ นำ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง คูณด้วยห้าสิบ ใส่ศูนย์หนึ่งตัว ศูนย์ทดหนึ่ง หกทดหนึ่ง เจ็ดห้าสามห้า หกทดสาม แปดทศนิยมสองตำแหน่ง สามตำแหน่งโทษทีครับ คำตอบข้อนี้ตอบ แปดสิบหกจุดหก เมตรครับ นี่เป็นข้อแรกที่พี่แบงค์สอนโจทย์ปัญหาตรีโกณที่มีสองตัวแปรนะครับ